สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พ้อกันกับบ่าวพลสายจวดคือเก่าพี่น้อง วันนี้บ่าวพลสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงไก่ใส่ฟักครับผม อันนี้ก็เป็นไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่เป็นไก่เหนียวครับ ไก่ไข่ อันนี้ก็เป็นฟัก บ่าวพลปอกเปลือกออกเรียบร้อยครับ ผักก็มีผักอีตู่ ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แกงฟักเฮา อันนี้ก็เป็นหอมแดง บ่าวพลปอกเปลือกเรียบร้อย หอมแดงตะไคร้ ตะไคร้ก็สี่หัวพี่น้อง บ่าวพลซอยแล้วเรียบร้อย แล้วก็พริก พริกแห้ง เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำปลาแดก เกลือ ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายครับผม บัดทีนี้เราก็มาหั่นต้นหอมก่อนพี่น้อง หั่นต้นหอมเป็นชิ้นแบบนี้ล่ะ เอาไว้จะใส่แกงฟักเราเนาะพี่น้องเนาะ ต้นหอมก็ประมาณจักสี่ห้าต้นนี่ล่ะพี่น้อง ใส่หลายก็หอม บัดทีนี้ก็เอามาหั่นฟักพี่น้อง ฟักก็ปอกเปลือกออก ฟักก็ฟักบ่แก่ดอกพี่น้อง ฟักอ่อนกำลังแกงเลย ปอกเปลือกออกเราก็มาหั่นเป็นตอนแบบนี้ล่ะ เป็นตอนเป็นชิ้นแบบนี้ล่ะพี่น้อง ตอนบ่ใหญ่ปานใด ตอนแบบพอดีคำนั่นล่ะ มื้อนี้บ่าวพลได้ฟักแบบกำลังแกงเลยพี่น้อง ฟักบ่ได้แม่นฟักแก่ดอก ฟักกำลังแกง ฟักอ่อนๆนี่ล่ะ หั่นเป็นตอน บัดทีนี้ก็มาเด็ดผักอีตู่ ผักอีตู่กับต้นหอมนี่ใส่หลายก็หอมเด้อพี่น้องเด้อ ผักอีตู่แล้วแต่พี่แต่น้อง มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย ผักอีตู่นี่หอมหอมเลย ใส่แกงฟักนี่เข้ากันแท้พี่น้อง ไก่บ่าวพลก็เอาไก่ ไก่ไข่ล่ะพี่น้อง ไก่ไข่มันก็ออกเหนียวเหนียวแหน่จักหน่อย มันสิแซ่บกว่าเราเอาไก่เนื้อมาพี่น้อง ไก่เนื้อมันเนื้อมันยุ่ย มัน มันมัน มันบ่แซ่บ เอาไก่ไข่ไก่เหนียวนี่ล่ะมาแกง สับเป็นตอนน้อยน้อยก็บ่เหนียวดอกพี่น้อง เป็นไก่ ไก่เหนียว บ่าวพลไปซื้อมา ไอ้ เพิ่นว่าเป็นไก่ไข่นั่นล่ะ ไก่ไข่ไก่เหนียวก็อันเดียวกันล่ะพี่น้อง เนื้อมันสิบ่มีมันหลาย เวลาเรามาแกงนี่มันสิ มันสิยำมันสิกรุบกรุบดีนะพี่น้อง บ่ มันสิบ่มัน บ่ บ่เละ บ่ยุ่ยคือจั่งไก่ไข่ ไก่ไข่มันบ่แซ่บ มันบ่หอม อันนี้ก็คล้ายคล้ายไก่บ้านนั่นล่ะพี่น้อง เราก็มาสับเป็นตอน บ่าวพลบ่ได้เอากระดูกมันดอก เอาไอ้ เอาแต่พวกน่องขามันกับปีกมันน่ะพี่น้องมาสับ พวกโตมันโครงมันบ่าวพลก็เอาไว้ท่าต้ม ไก่ก็สับเป็นตอนแบบนี้ล่ะพี่น้อง ติดหนังแบบนี้ล่ะ มันแซ่บไก่เหนียวไก่ไข่มันเวลามาแกงมันแซ่บ แกงใส่กับฟักเรา บัดสับไก่แล้วเราก็มาตำเครื่องพี่น้อง ตำเครื่องแกง ตะไคร้ ตะไคร้ก็สี่หัวล่ะพี่น้อง บ่าวพลก็ซอยสี่หัว เอามาตำ ตำก็บ่ต้องตำมุ่นปานใดพี่น้อง ตำพอหยาบหยาบนี่ล่ะ เครื่องแกงก็บ่มีหยังครับ ตะไคร้ บ่าวพลบ่ได้ใส่ข่าบ่ได้ใส่กระเทียมเด้อ อันนี้ก็เป็นหอมแดงพี่น้องใส่ให้น้ำแกงเรามันออกหวานๆกลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพลบ่ใส่แกงมื้อนี้บ่าวพลบ่ได้ใส่ข่ากับ กระเทียมเด้อพี่น้องเด้อบ่าวพลสิใส่แค่ตะไคร้หอมแดงพริก แค่นี้ล่ะครับ กระเทียมบ่ต้องใส่ ทีนี้เราก็เอาพริกแห้งไปตำรวมกันพี่น้อง เผ็ดหลายเผ็ดน้อยก็ แล้วแต่ผู้มักครับผม บ่ต้อง ใส่หลายก็แซ่บ บางคนมักเผ็ดเผ็ดเข้มข้นก็ต้องใส่หลายๆบางคนก็ใส่ประมาณจักยี่สิบเม็ดนี่ล่ะก็เผ็ดพอดีพี่น้องพริกแห้ง ตำเรียบร้อยพี่น้องบัดทีนี้เราก็มา คั่วพี่น้องมาคั่วมาลวนไก่กับเครื่องเอาไก่ลงไปไก่ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดขีดนี่ล่ะพี่น้องบ่ถึงโลหรอก เอาเครื่องลงไปเครื่องที่เราตำมาล่ะพี่น้อง เอาไปลวนซะก่อน ลวนเครื่องกับไก่ให้มันหอมพี่น้อง บ่าวพลบ่ได้ต้มน้ำแล้วเอาเครื่องลงไปแล้วก็เอาไก่ลงไปแบบนั้นบ่แซ่บพี่น้อง น้ำแกงเรามันสิบ่เข้มข้นแล้วก็บ่หอม เอามาลวนแบบนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้บ่าวพลการันตีเลยล่ะว่าแซ่บแน่นอน ลวนไก่พอตึงๆพี่น้องกับเครื่องหอมแล้วก็เอาน้ำลงไปน้ำก็น้ำล้างครกนั่นล่ะพี่น้องที่เราตำเครื่องนั่นล่ะ น้ำก็ บ่ต้องใส่หลายพี่น้องเรากะเอาแบบน้ำท่วมตอนไก่นั่นล่ะ ใส่หลายก็มันสิบ่แซ่บมันสิบ่เข้มข้นเราก็ใส่ประมาณจักนี่ล่ะประมาณคือบ่าวพลเฮ็ดนี่ล่ะ ใส่พอท่วมไก่พี่น้อง รอให้น้ำแกงมันเดือด เดือดเราก็คนซะก่อน ให้ไก่มันสุก เราค่อยมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ น้ำแกงเดือดแล้วไก่ก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องเราก็ใส่เกลือลงไป เกลือบ่าวพลใส่สองช้อน สองช้อนชาพี่น้อง ทีนี้เราก็ค่อยใส่น้ำปลาแดกลงไป น้ำปลาแดกก็สองทัพพี เดี๋ยวเราสิมา ปรุงอีกเทื่อหนึ่งปรุง สิใส่ผงชูรสกับน้ำปลาทีหลัง ปิดฝาหม้อไว้ก่อนพี่น้องให้ไก่มันสุกนุ่มซะก่อนเนาะ ปิดฝาหม้อไว้จักสิบนาที ให้ไก่มันสุก นุ่ม ไก่ก็บ่เหนียวดอกพี่น้องกำลังกินเลยยำนี่ปุ๊บๆเลย ไก่เราก็สุกแล้ว ไก่สุกแล้วก็เอาฟักลงไปพี่น้อง ฟักก็ ฟักเขียวกำลังแกงเลย ฟักเขียวก็หั่นไว้ประมาณจักครึ่งโลเนี่ยพี่น้องเอาใส่ลงไป ใส่ลงไปเราก็คนให้มัน ทั่วถึง บัดทีนี้ก็ใส่ใบบักกูดลงไปพี่น้อง ใบบักกูดก็หกเจ็ดใบเราก็สีกซะก่อนพี่น้องสีกเป็นตอนน้อยๆมันจั่งหอมเวลาเราใส่ใส่เป็นใบมันบ่หอมเดะ เราต้องสีกให้มันแบบนี้ล่ะมันจั่งหอมใบบักกูดปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาไว้จักสิบนาทีคือเก่า ผ่านไปสิบนาทีเราก็มาคน มาคนให้ฟักมันสุกทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะคันเราบ่คนฟักมันไอ้ตัวอยู่ข้างบนมันก็บ่ค่อยสุก คนให้มันสุกให้มันทั่วถึงกันพี่น้องเราก็ปิดฝาไว้อีกรอบนึง ปิดฝาไว้จัก สิบนาทีนั่นล่ะถ้าฟักมันสุกพี่น้อง เวลาฟักสุกนี่พี่น้องบางคนก็สิบ่ฮู้ว่าจั่งใดฟักมันสุกเนาะ บางคนก็สิบอกว่าเวลาฟักมันสุกมันก็สิใสพี่น้อง สีมันก็สิเปลี่ยนจากสีขุ่นๆมันก็สิเป็นสีใสๆเนาะพี่น้องเนาะฟักมันสุก ฟักสุกเรียบร้อยเราก็มาปรุงผงชูรสพี่น้องผงชูรสสองช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนสองช้อนโต๊ะน้ำปลาพี่น้อง คันบ่นัวก็ ปรุงเพิ่มเดี๋ยวแต่พี่แต่น้องคนกินจืดกินเค็ม ชิมรสชาติเอาเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เฮ็ดแซ่บพี่น้องหอมเครื่องหอมน้ำเข้มข้น บัดทีนี้ก็ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ ใส่ลงไปได้หลายก็หอมพี่น้องแกงบ้านๆเฮาผักอีตู่นี่ล่ะโต แซ่บเลยครับใส่กับแกงฟักแกงไก่นี่โอ้เข้ากัน แกงบ้านๆเฮาเข้มข้นพี่น้อง สูตรบ่าวพลคั่วเครื่องกับ ไก่ซะก่อนพี่น้องให้มันสุกให้มันตึงบ่ต้องสุกหรอกให้ให้มันตึงๆให้มันเซ็ตโตตึงๆเฮาค่อยใส่น้ำลงไป เรียบร้อยพี่น้อง ไปพี่น้องไปตักใส่ถ้วยกินข้าวกับบ่าวพลครับผม แกงไก่ใส่ฟักครับ แซ่บๆเลยมื้อนี้ จั่งใดก็ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อสูตรบ่าวพล แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย คันเอาต้มน้ำแกงแล้วก็เอาแกงเครื่องแกงลงไปแล้วเอาไก่ลงไปนั่นแบบนั้นบ่แซ่บพี่น้อง มัน มันเครื่องมันจืด มันต้องเฮ็ดแบบคือบ่าวพลนี่ล่ะเอาเครื่องเอาเครื่องที่เราตำมากับกับไก่ไปรวนให้มันไก่มันตึงเนาะพี่น้องเนาะให้เครื่องมันหอม พอเครื่องหอมไก่มันตึงแล้วเราค่อยใส่ใส่น้ำลงไป น้ำล้างโคกเข้าไป น้ำก็ใส่บ่ต้องใส่หลายแกงพี่น้องใส่ให้มันแบบพอจุๆเพราะมันท่วมตอนไก่นี่ล่ะ น้ำเข้มข้นนะพี่น้องโอ้ยหอมขนาดเลย แซ่บๆครับผมมากินกับบ่าวพลนะครับเด้อ แกงไก่ใส่ฟักจั่งใดคันถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพลด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพลสายจวดนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวพลด้วยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย กินอยู่แบบบ้านๆครับ แซ่บๆครับพี่น้อง สด กับข้าวเหนียวโอ้ยกินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้อง เป็นกับแกล้มก็สุดยอด น้ำแกงนัวเข้มข้นหอมพี่น้องหอมผักอีตู่ฟักก็นุ่มๆเลย ฟักอ่อนๆกำลังแกงพี่น้อง ซดน้ำแกงตอนไก่ โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวจ้ำ สุดยอดเลย กินกับเบียร์ก็โอ้ยเข้าท่าพี่น้องเอ้ยจวดจักโบกก่อนพี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็คอแห้ง เบียร์เย็นๆ ซด น้ำแกงไก่พร้อมโอ้ยเข้ากันคักพี่น้องเอ้ย ครับผม มื้อนี้บ่าวพลก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ